เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้พลตรีจิราวัฒน์ จุรากุลผู้ว่าผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ อธิบดีผู้พิพากษาภาค ห้า ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ สาม กราบบังคมทูลเชิญ กราบบังคมทูลเชิญเสด็จ รับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบสองนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังกองพลทหารราบที่ เจ็ด ทุ่งยางทัพ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เจ็ด ข้าราชการและประชาชนที่พร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลืองเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายคำจารึกพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสำหรับพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นพระบรมรูปทรงพระสายพระแสงดาบด้านพระปฤษฎางค์ทรงม้าศึกประจำพระองค์ตรวจตราที่ตั้งค่ายทหารทัพหลวงณทุ่งยั้งทัพในพื้นที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ทำด้วยโลหะบรอนซ์สำริดขนาดความกว้าง สองจุดหนึ่ง เมตร ยาว ห้าจุดสามห้า เมตร สูง เจ็ดจุดสามห้า เมตร น้ำหนัก สิบ ตัน ก่อสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ส่งกอบกู้เอกราชของชาติ เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสัญลักษณ์การแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีของทุกชาติพันธุ์ ทั้งเป็นสถานที่เคารพสักการะของกำลังพลประชาชนทั่วไป ตลอดจนเป็นที่ศึกษาเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ออกให้บริการด้านสาธารณสุขดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเจลแอลกอฮอล์กับพิมเสนน้ำและให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างหาที่สุดมิได้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีข้าราชการและพสกนิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ ทรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวน โดยพสกนิกรต่างพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ จากนั้นประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต